ครับ วันนี้มาดูกัน ว่าการที่ปลูกทุเรียนไป หนึ่งเดือนเศษ หนึ่งเดือนกว่า เป็นอย่างไร มาดูกันครับ จากการที่ได้ตัดรากขดออก ผลดีก็คือ มีการแตกยอด ที่เร็วขึ้นครับมาดู นี่ครับ นี่ครับยอดทุเรียนที่แตก นี่ครับ ยอดใหม่ที่แตกออกมา นี่ครับ นี่ครับทุกกิ่งเลยครับ แตกออกมาอย่างสวยงามดูครับ นี่ครับ นี่คือผลของการ ตัดรากขด แล้วก็ใช้บำรุงด้วย ปุ๋ย อินทรีย์ด้วย แล้วก็ฉีด พิโฟนิล เพื่อป้องกัน แมลงมากินใบอ่อน ด้วย แล้วค่อยมาดูครับ ว่าอีกสองเดือนจะเป็นอย่างไรกดติดตามด้วยครับ